ทำยังไงดีคะ ลูกพูดไม่ชัด พูดรัวๆ ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ตัวอย่างตัวอักษรที่เด็กๆไม่ยอมเม้มปากค่ะ มีตัวอักษรหลายคำที่เด็กๆจะต้องเม้มปาก และเด็กๆไม่ยอมเม้มปาก เรามีวิธีค่ะ จะใช้ไม้กดลิ้นนะคะ มาช่วยหรือใช้หลอดก็ได้นะคะ หลายครั้งที่เราบอกเด็กๆว่าเม้มปากลูกเม้มปาก เอามือจับแล้วแต่เด็กก็ยังไม่ได้รู้สึกนะคะ บางคนก็แค่เม้มปากแล้วทำให้ดู เม้มปากลูก เด็กๆก็ทำได้ค่ะ บางคนเม้มปากลูก ยังทำไม่ได้ เอามือจับให้ด้วย นะคะ ยังทำไม่ได้อีก เราก็เลยจะต้องมีตัวช่วยนะคะ เพื่อให้เด็กรู้สึกได้มากที่สุด หรือนับไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเม้มปากนับ1ถึง10นะ เดี๋ยวแม่จะนับให้1 2 3คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนนับให้ค่ะ และหลังจากนั้นก็เพิ่มเป็น10 15 20 แบบนี้ก็ได้นะคะทำให้น้องเข้าใจความหมายของคำว่าเม้มปากได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เวลาที่เราใช้ flashcard ร่วมด้วย ให้เราถือ flashcard แล้วก็ชิดกับใบหน้าของเรา ให้น้องเห็น flashcard เห็นตัวอักษร แล้วก็เห็นปากเราชัดๆนะคะ เช่น มอม้า มมมอม้า พพ พอ พอ พอสำเภา พพ พอ พอ พอพาน เด็กๆบางคนได้หนึ่งคำแต่อีกคำหนึ่งที่จะพูดปากไม่เม้มลงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาตัวนี้มาชิดที่บริเวณปากแล้วบอกว่าเม้มปากค่ะ เม้มปากค่ะนะคะทำให้น้องเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะพอพึ่งพพ พอ พอพึ่ง พอ พึ่ง ช้าลงเพื่อให้เด็กๆเห็นชัดขึ้น ถ้าเราถือ flashcard หลายอันให้เราเก็บคว่ำลงนะคะ และให้น้องสนใจที่ใบเฉพาะที่กำลังฝึกออกเสียงนะคะ เช่น ป ป ปอ ปลา ปอ ปลา flashcard และอุปกรณ์จะวางไว้ที่ตะกร้าใต้ล่างคลิปนะคะ บ๊ายบาย